สวัสดีครับล้อตัวนี้ก็เป็นของ Click นะครับพี่เขาเบิกมาให้ แต่ก็ไม่ใช่งานล้อแทนครับแต่ก็เป็นงานเทียบเนาะ สภาพมาก็คือศูนย์โลเลยครับก็คือให้เขาส่งมาที่บ้านผมเลย ลอกสีทุกอย่างเสร็จซึ่งมันลอกสีค่อนข้างยากครับ ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่ในการลอกสี ลอกสีเสร็จเคลียร์ผิวทุกอย่างเรามาลง layer แรกก็คือเป็นแดงแคนดี้ครับ ล้อคู่นี้เจ้าของได้อยู่ที่นราธิวาสมั้งครับก็ไกลมาก จากใต้มาอีสานเลย พ่นแดงเสร็จผมก็เช็คดูนะครับส่วนพวกล้อคลิกมันไม่ได้พ่นยากอะไรครับแค่เก็บตรงซอกก่อนแล้วค่อยมาพ่น หน้าสัมผัสต่างๆแค่นั้นเอง พ่นแดงเสร็จอบที่สององศาสิบนาทีครับ ปล่อยให้ชิ้นงานเย็น แล้วก็ผมมาลงเป็น clear candy ปกติครับเหมือนทุกครั้งที่เราพูดกันเลย ลงสีจริง แล้วอบออกมามันจะได้เป็นสีโครมครับต่อมาแล้วก็มาลง clear เพื่อให้สีจริงมันออกเผื่อบางคนก็ยังไม่รู้ว่าทำไมพ่นสีแดงแล้วอบลงมาเป็นสีโครมเนาะ ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนการจะทำเป็นพวกสีโปร่งแสงหรือว่าสีแคนดี้ครับ มันจะต้องทำเป็นพื้นซูเปอร์โครเมียมก่อนแล้วค่อยมาลงเป็นพวก เฉดต่างๆครับสีแดงสีน้ำเงินอะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ยการเวลาผ่านไปครับมันมันพ่นสียากแบบนั้นอ่ะมันพ่นยากมาก ถ้าพ่นไม่ดีมันก็จะเป็นจ้ำเป็นช้ำครับ คน ขายสีก็เลยทำสีใหม่ครับคิดใหม่ก็คือ เขาเรียกว่า Candy Nano ก็คือพ่นสีจริงไปปุ๊บอบออกมามันจะเป็นสีโครมแล้วก็มาลงเป็น clear candy เพื่อให้เฉดมันออกแค่นั้นครับมันจะพ่นง่าย อบที่สององศาสิบนาทีนะครับสำหรับสีแดงของผมนะก็โดนไฟก็เป็นอีกเฉดหนึ่งโดนแดดก็เป็นอีกเฉดหนึ่ง ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็สอบถามก็ไม่ได้ครับที่เพจเก้าสองบริโคดฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ